สวัสดีค่ะ こんにちは อากิค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนที ช่วงนี้นะคะอากิก็ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นพอได้มีโอกาสพูดคุยกับคนญี่ปุ่นแล้วก็ศึกษามาเยอะเลย ก็เลยคิดว่ามีเรื่องมากมายเลยที่ผิดจาก image ไปตอนแรกค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นใน image ของคนไทยค่ะ ก็เลยอยากจะมาถกประเด็นว่า สิ่งต่างๆที่อากิรู้จักกับคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็เลยอยากจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวของอากิเกี่ยวกับเรื่องที่หามาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็เรื่องที่พบเจอหรือเรื่องที่ถามเพื่อนค่ะ เรื่องที่จะมาพูดวันนี้ไม่ใช่เป็นแบบนั้นทุกคนนะคะ เป็นความเห็นส่วนตัวของอากิเองค่ะそれでは行きましょうเรื่องที่ 1 การเข้มงวดเรื่องเวลามากๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินมาเยอะแยะมากเลยเนาะ เรื่องนัดหมายหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวหลายนาทีใช่ไหมล่ะสำหรับอากินะคะคิดว่า 50 50 ค่ะ คนญี่ปุ่นที่ทำงานในบริษัทที่อากิอยู่นะคะ ก็จะมาก่อนเวลา 20 ถึง 30 นาทีค่ะ เวลานัดหมายกับลูกค้านะคะ ก็ต้องออกเดินทางก่อนล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่จะไม่สายหรือว่า late นั่นเองค่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่อากิคิดว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนรักษาเวลาค่ะทำไมถึงคิดว่า 50 50นะหรอ ก็เพราะว่าตอนที่อากิไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นเนี่ย อากิคิดว่าทุกคนจะเตรียมตัวแล้วก็เข้าเรียนก่อนเวลา แต่ส่วนใหญ่นะคะก็คือมาทันเวลาเป๊ะ และที่อากิมีความเห็น 50 50 ก็เพราะว่าตอนที่อากิเรียนเนี่ยเพื่อนๆก็คือมาสายเหมือนกันค่ะ แต่อากินะคะไม่เคยสายแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ เป็นเด็กดีใช่ไหมล่ะ 2. กฎระเบียบที่เข้มงวด ญี่ปุ่นมี image หรือภาพลักษณ์ที่เข้มงวดในกฎระเบียบของบริษัทและโรงเรียนใช่ไหมล่ะคะ อากิไม่มีประสบการณ์ทำงานในบริษัทมากเท่าไหร่ เลยเปรียบเทียบไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงมหาลัยที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่มียูนิฟอร์มค่ะ และชั้นเรียนที่ไทยเนี่ยก็เข้มงวดมากกว่าด้วย อากิคิดว่าที่ญี่ปุ่นแม้จะไม่มีกฎระเบียบ แต่เด็กญี่ปุ่นนะคะ ก็มีความรับผิดชอบและมีวินัยอย่างชัดเจนค่ะ เด็กประถมนั้นมักจะขึ้นรถบัสและรถไฟด้วยตัวเอง เด็กๆนะคะ มักจะทำตามที่ถูกสอนมาเสมอค่ะอย่างตอนที่เขาข้ามถนนนะคะ เขาก็จะยกมือตามสัญญาณไฟจราจรค่ะ แล้วเด็กไทยล่ะคะทำอย่างไรกันบ้าง โดยปกติแล้วนะคะ เด็กไทยก็จะมีรถโรงเรียนมารับมาส่ง หรือว่าพ่อแม่มารับมาส่งใช่ไหมล่ะคะ แต่เด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเดินไปโรงเรียนกันค่ะ นอกเหนือจากโรงเรียนก็มีนะคะ มีวิดีโอหนึ่งในรายการของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเด็ก 3 ขวบเนี่ยออกไปซื้อของคนเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน แล้วสตาฟของร้านเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับทางรายการมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กไทยแล้วก็คงเป็นห่วงมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่ปล่อยเด็กตัวเล็กๆแบบนี้ออกไปเดินคนเดียว 3. เรื่องงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จากที่อากิดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็คิดว่าคนญี่ปุ่นก็ต้องทำงานตลอดทั้งวันแน่ๆ ทำงานจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองหรือว่าครอบครัว แต่อากิมีความคิดที่แตกต่างนะคะ อากิคิดว่ามีการแบ่งเวลาการทำงานแบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกันค่ะ เมื่อเลิกงานแล้วก็จะมีการแบ่งเวลาในการทำงานอดิเรกของตัวเองค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีคำถามที่ไม่อยากถูกถามเหมือนกันนะคะ ระหว่างฉันกับงานอะไรสำคัญกว่ากัน ผู้หญิงไทยที่พูดแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ผู้ชายก็ไม่ชอบให้ถามคำถามนี้เหมือนกันค่ะ แต่อากิคิดว่า อันไหนก็สำคัญนะคะ เป็นเรื่องที่จะเข้าใจแต่ว่าก็อยากจะให้พูดว่าเราสำคัญนะคะ ไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงสินะ และเราก็ได้ลองถามคนญี่ปุ่นในบริษัท คนญี่ปุ่นนะคะ ก็ให้คำตอบว่าไม่ใช่ทั้งวัน แต่ว่าตอนกลางคืนนะคะ ถ้าลูกค้าติดต่อมาเนี่ย ก็จะพยายามตอบเท่าที่จะทำได้ค่ะ ตอนที่ทำงานเสาร์อาทิตย์ก็มีเหมือนกันนะคะ เช่นการออกไปตีกอล์ฟกับลูกค้าค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้วัยรุ่นหลายๆคน ให้ความสำคัญกับงานส่วนตัว แล้วก็งานอดิเรกของตัวเองอย่างมากเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นมากมายเลย เช่น อย่าพูดในสิ่งที่คุณคิด และการเข้มงวดในเรื่องมารยาทค่ะ อากิได้อธิบายไปในคลิปอื่นแล้ว ครั้งนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำในสิ่งที่ยังไม่พูดค่ะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถตามไปดูได้เลยนะคะ ถ้ามีคนญี่ปุ่นมาดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้างั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย